วันนี้เราจะมานำเสนอผลงานเรื่อง นกกระเรียนกับสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกระเรียนตัวหนึ่งกำลังบินหาอาหารอยู่ ในขณะนั้นเอง นกกระเรียนจึงเหลียวมองไปเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเข้า นกกระเรียนบินร่อนลงมาหาสุนัขจิ้งจอกและเดินเข้าไปหาใกล้ๆด้วยความสงสาร นกกระเรียนถามขึ้นว่า เจ้าเป็นอะไรหรือ สุนัขจิ้งจอกจึงตอบว่า ข้ากลืนชิ้นเนื้อเข้าไป กระดูกติดคอข้า ทำอย่างไรก็ไม่ออก สุนัขจิ้งจอกร้องขอความช่วยเหลือกับนกกระเรียน ให้นกกระเรียนช่วย และบอกว่า ถ้าเอากระดูกออกจากคอได้ จะมีรางวัลตอบแทนให้อย่างงาม นกกระเรียนจึงยื่นหัวเข้าไปในปากของสุนัขจิ้งจอก และได้ล้วงเอากระดูกที่ติดคอสุนัขจิ้งจอกออกมาได้สำเร็จ เมื่อเอากระดูกออกมาได้สำเร็จ สุนัขจิ้งจอกจึงพูดว่า ข้าไม่งับคอเจ้าขาดตายก็ดีแล้ว ยังจะมาเอาอะไรกับข้าอีกเล่า สุนัขจิ้งจอกจึงเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเลวมักไม่เห็นความดีของผู้อื่น นิทานเรื่องนี้จัดทำโดย เด็กชายเฉลิมชัย ตำตาด และเด็กชายณัฐพล ศรีละสา ขอขอบคุณ คุณครูออนอุมา สิทธิบูรณ์ และคุณครูอรุณรัตน์ บำรุงจิตครับ